สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดู การอัปเดตต้นตาลที่เราเพาะนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยติดตามเราเกี่ยวกับการทำต้นตาลบอนไซก็จะเห็นนะคะว่าการเพาะของเราเมื่อผ่านไป สักระยะอันนี้อายุหนึ่งปีกว่าๆนะคะ ก็จะโตขนาดนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็อันนี้ต้นสองปีนะคะ ต้นตาลนี้ก็จะได้ต้นประมาณขนาดนี้นะคะ ประมาณหนึ่งฟุตบรรทัดนะคะสองปี อันนี้เราก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ยกรากอะไรต้นนี้นะคะ เพราะเห็นเขาเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีก็อยากจะเลี้ยงสองแบบ คือแบบธรรมชาติที่เขา เติบโตเองนะคะ โดยที่กกของเขาก็จะถอดใบเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้กรีดใบ ส่วนต้นนี้คือเราเลี้ยงแบบ โชว์รากนะคะ อันนี้คือเลี้ยงมาตั้งแต่งอกตาลเลยนะคะ เพาะเม็ด อันนี้เราก็ใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ ตอนแรกๆต้นของก็ยังไม่แข็งแรงนะคะ อันนี้คือตั้งต้นได้แล้ว จะมาให้ดูรากนะคะ นี่ก็คือรากของเขา รากตาลจริงๆแล้วจะมีราก แก้วอยู่หนึ่งเส้นนะคะ ที่เป็นเส้นใหญ่ อันนี้เราจะชี้ให้ดูนะคะ คือข้างใน เป็นรากแก้วขนาดใหญ่นะคะ ต้นตาลนี่ ไม่มีต้นตาลไหนที่โดน พายุถล่มนะคะ นอกจากเฮอริเคนถึงจะ โค่นได้นะคะ ถ้าเป็นพายุธรรมดาไม่เคยทำให้ต้นตาลเราหักโค่นนะคะ ถ้าหักก็คือหักแค่ยอด แต่โค่นกกนี่เป็นไปได้ยากมากค่ะ เพราะเห็นไหมคะรากฝอย การทำบอนไซเราจะได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นตาลอย่างชัดเจนนะคะ คือว่าเราจะเห็นรากข้างๆ รากฝอย แล้วก็การแตก วิธีการนับของคนโบราณนะคะ เขาจะนับจากข้อด้านล่างเป็นหนึ่งปี สังเกตเห็นไหมคะ ข้อข้อด้านนี้ที่เรากรีดใบออกก็คือหนึ่งปีนะคะ นับตามข้อไปเรื่อย ว่าอายุกี่ปี อันนี้คือสองปีนะคะ สองปีสองข้อ นี่คือการนับอายุต้นตาลของคนเฒ่าคนแก่ที่บอกมานะคะ อันนี้เราปลูกที่บ้านก็เป็นจริงนะคะ เพราะว่าข้อตรงที่เราเห็นนี่หนึ่งปีจริงๆ อันนี้คือเราเพาะเองกับมือค่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเพาะอยากจะ ดูแลต้นตาลสอบถามมาได้นะคะ อันนี้คือเราอัปเดตแล้วก็การนับอายุต้นตาลให้ดูคร่าวๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับฟังรับชมค่ะ